ฮัลโหลทุกคน ปกติแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยจะไม่ได้ลงคลิปเรื่องราวเกี่ยวกับศาสนาหรือว่าตอบคำถามศาสนานะ แต่ว่ามันมีเรื่องด่วนเข้ามา มันมีคนแบบว่าแคปเป็นรูปของโอริโอเนี่ยเป็นอันเนี้ย แล้วก็มีมุสลิมหลายคนเลยนะเว้ย แบบว่าแชร์มันออกไปเยอะมากๆอะแชร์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  แล้วอย่างเงี้ยที่เขาแคปมาก็มีคนตั้งแคปชั่นประมาณว่า ถึงว่าดิทำไมลูกหลานเราไม่เอาใจใส่เรื่องศาสนา ท่องอัลกุรอาน ท่องหะดิษไม่จำ เพราะว่าในท้องเต็มไปด้วยไสยศาสตร์ยาฮูดีนั่นเอง พอเจอแบบนี้แล้ว stun เลย คืองงมาก งงมากว่าเอาไปผูกกันได้ไง เอาไปโยงกันได้ยังไง คือมันแบบ เฮ้ย คือมันเป็นโอริโอ มันเป็นขนม โอเค ใช่ เนี่ย มันอาจจะมีตรงนู้น ตรงนี้ ตรงนั้นเนี่ย ให้แบบว่าเอาไปโยงกันได้ แต่ว่า เฮ้ย นาย เราอิสลามนะเว้ย นายจะไปเชื่อแบบนั้นไม่ได้ การที่นายไปเชื่อแบบนั้นอ่ะ มันเปรียบเสมือนว่านายเนี่ยยกให้โอริโอเนี่ยมันมีอำนาจเหนือนาย นายเนี่ยยกให้โอริโอเนี่ยมันมีอำนาจในแบบว่าการควบคุมจิตใจยังไม่ได้มันมี Infinity Stone อะไรพวกนั้นนะเว้ย มีอำนาจในการควบคุมจิตใจทำให้ละหมาดไม่จำ อ้าวไม่ใช่ละหมาดไม่จำ ทำให้ท่องอัลกุรอานไม่จำ ท่องหะดีษไม่จำ ละหมาดไม่ได้ จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ถ้านายคิดแบบนั้นอ่ะ มันเท่ากับว่าเหมือนกับเป็นการที่นายเนี่ยยอมรับอำนาจของโอริโออย่างเงี้ยเหรอ มันไม่ดูตลกไปหน่อยเหรอ นี่ขนาดเป็นอิสลามด้วยกันเปิดมาตอนแรกยังหัวเราะยังขำกากอยู่เลย แล้วลองคิดดูดีในมุมของคนอื่นเขาว่าเขาจะมองอิสลามเป็นยังไง เวลาที่นายแชร์โพสต์พวกนี้ออกไป นี่มันโอริโอนะไม่ใช่ Infinity Stone โอเค มันอาจจะมีรูปหรือว่าสัญลักษณ์อะไรที่มันคลับคล้ายคลับคา แต่คือนายไม่ต้องเอามันไปผูกโยงก็ได้ปะหรือว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามันจะเป็นอย่างที่นายคิดจริง ๆ มันจะเป็นแบบว่าโอ้ยเขาจะทำไสยศาสตร์มนต์ดำเลยนายก็ไม่ต้องกลัวไสยศาสตร์มนต์ดำพวกเนี้ยมันจะไม่สามารถทำอะไรเราได้ตราบใดที่เรายังไม่อนุมัติ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ขอบอกตรงๆเลย ไอการที่นายเนี่ยท่องอัลกุรอานไม่จำไอการที่นายเนี่ยท่องหะดีษไม่จำมันไม่ได้เพราะไสยศาสตร์มนต์ดำหรือว่าโอริโอมันลงไปในท้องหรอกเพราะมึงดูหนังโป๊เยอะ รู้ได้ไง <laughs> ดูเหมือนกัน อัลกุรอานไม่ค่อยจำเลย หลักวิทยาศาสตร์เขาก็มีบอกเนี่ยการที่เราเนี่ยดูหนังโป๊หรือว่าการที่เราเนี่ยหมกมุ่นเยอะ มันจะส่งผลถึงความจำในอัลกุรอานเขาก็บอกว่าการที่ดู สิ่งสงวนของผู้หญิงเนี่ยมันจะทำให้สมองของเราเนี่ยบั่นทอนเรื่องการจำอัลกุรอานอันนี้ตรงกันแล้วนะ วิทยาศาสตร์ก็ใช่ อัลกุรอานก็บอกไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีไสยศาสตร์เกี่ยวข้องเลยไอ้ที่มึงอ่านกุรอานไม่จำเนี่ยเพราะมึงดูหนังโป๊เลิกดูซะ ถ้านายบอกว่าโอริโอเนี่ยอย่าไปกินนะอย่าไปบริโภคมันนะ เพราะว่ารายได้มันเนี่ยมันจะส่งไปให้กับคนที่กำลังทำสงครามกับอิสลามอยู่ อันเนี้ยมันพอเข้าใจได้หน่อย แต่เอาไปแบบไปผูกโยงกับไสยศาสตร์แล้วก็พาให้มุสลิมเนี่ยคิดแล้วก็ยอมรับในอำนาจของโอริโอเนี่ย มันจะเป็นการเขาเรียกอะไรตั้งชิริก หรือว่าบิดอะหรือเปล่า นายลองคิดดูนะก่อนนายจะคอมเมนต์หรือว่านายจะแชร์อะไรออกมา โอเค คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แหละ แล้วสำหรับทุกคนแล้วคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้เห็นตามพี่บังหรือเปล่า หรือว่าเห็นต่างออกไปก็ มาแชร์กันได้นะ ช่องนี้ไม่ใช่ช่องสอนศาสนานะ ขอบอกก่อนมันเป็นเหมือนแบบว่าช่องแบบเพื่อนกับเพื่อนคุยกันอ่ะแลกเปลี่ยนความคิดอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถคอมเมนต์ได้แลกเปลี่ยนความคิดได้ แต่อย่าหยาบนะ ถ้าหยาบกูด่ากลับนะกูไม่ใช่โต๊ะครูไม่ต้องรักษาทรงเป็นคนดีนะบอกตรง